สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Dota 2 เหมือนเดิม กับเพื่อนเรา ใส่เกียนออกเกอร์ตัวที่แล้ว ลงคลิปไปมีคนมาขอคอมเมนต์เล่นด้วยนะฮะ
เหรอ
มีคนมาขอเล่นด้วย ไม่รู้ว่า ก็รอให้เขาแอดมาครับผมเลขนี้เลย 221620219 4นะ
มึงตัดเสร็จแล้วมึงก็แท็กเฟซกูมาดิเอาแบบภาพที่มันสวยๆนะ <laughs> เอาแบบจังหวะสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแท็กมาเลย
อะไรนะ
แท็กเฟซมาดิ
หมายถึงอะไร
ก็โพสต์ในเฟซใช่ไหมเวลาหาโพสต์แล้วก็แท็กเฟซนี่มาด้วยไง มันก็จะขึ้นทั้งสองอัน ใช่ไหม
อ่าฮะ
เออนั่นแหละตอนเวลาตัดอะไรเสร็จแล้วอะแล้วเวลาหาไอเนี่ย
อ๋อ โพสต์หน้าเฟซเหรอ
เออโพสต์หน้าเฟซไปเลยแล้วก็แท็กมา
มันหลายอย่างแล้วเฟซเราอะทั้งปักกัดทั้งขายของ ทั้
ก็เออเนี่ยก็เจ
งเกมทั้งมันมั่วซั่วรู้สึกตอนเนี้ยมาทำ YouTube อยากจะแบบ เปิด
เนี่ยแหละพอแท็กมาใช่ไหมปุ๊บพอคนแม่งเห็นใช่ป่ะมันก็เข้าไปดูพอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บมันก็เอ้ยเอออ๋อมันลงใน
สมัคร
YouTube ด้วยแล้วก็ฟุบเข้าไปดูใน YouTube โอ้
ถูกงั้นก็ต้องสร้างกลุ่มคนนี่เราไปโพสต์ในเฟซเราก็โพสต์แต่โพสต์ในกลุ่มของคนเล่น Dota กลุ่มที่แบบดึงทองเข้าไปอ่ะ เป็นกลุ่มลับเป็นกลุ่มที่เขาแบบรับเฉพาะคนที่เขาเล่น Dota กันเนี่ย ก็ได้ผู้ติดตามมาเยอะนะตอนนี้ผู้ติดตาม 21 คนแล้วดีใจมาก กลับมาทำต้นปี นี่ครับเจอกับแรงนี้เลยตอนนี้ MR เท่าไหร่ครับสัมภาษณ์ MR Guardian 1ครับ MR เท่าไหร่ครับผู้เล่น Guardian 1ฮัลโหล
ฮะ
MR เท่าไหร่ละ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง600ฝ่าเท่าไหร่เนี่ยแหละจำไม่ได้วะ
600กว่าโอเค
670
วันนี้วันหวยออกแล้วทุกคน ไม่ถูกอะถูกแดกอะมาเล่น Dota ระบายความเครียดหรือจะเครียดกว่าเดิมมา
มากูว่ามึงจะเครียดกว่าเดิมแน่เชื่อกูเลย
ก่อนเล่นอะดีดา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 มา
Your turn to ban.
เลือก ตัวกัน
5 seconds remaining.
รู้สึกอยากเล่น sniper ถ้าอยาก sniper นะต้องแบนตัวนี้เลยครับไอหมู โอ้โห sniper ก็โดนแบนเหมือนกัน CK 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 X Orc แพทนี้เป็น meta ของตัวตีแล้วเนี่ยพอเพื่อนเราสุ่มว่าฝั่งนั้นสุ่มได้ X ด้วย โอ้โหไวเบิล
Your turn to pick.
ตีไม่ดีนี่ตายเลยนะจ๊ะ จะตีเพื่อนตายหมดนะจ๊ะ
10 seconds remaining.
ไม่ออก
5 seconds remaining.
นี่เลย คิง ออกจากกรอบไม่ได้แล้วนี่นะอ๋อเอาไปเป็นเดโซได้ ออกแบบนี้เข้าเลนจะเป็นไง เทมป้า คิงนี่ปรับมาใหม่เยอะเลยนะฮะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะมาก ในยุค Dota 1นี่ skill ยิงลูกไฟนี่ อยู่อันหนึ่งหรืออันสองจำไม่ได้แล้วคือแบบ signature เลยฮะ กดเลนได้ดี เราออกไปอย่างนี้ได้ไหม stat เยอะๆอัด stat เข้าเลนไปครับ นี่ step เดิมไหมเนี่ย ฮะ
อือฮึอือฮึ
รองเท้ารีบนาก่อนบ้างหรือไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลย มือฟาร์มมันแรกเลย รู้ราคาใหม่แล้วใช่ไหม1,700นี่จะออกไวกว่าเดิมใช่ไหม
อืม
โอ้โห ลองจะร้องไห้
คิดเอาตังค์ตั้งถึง2,000นี่อ่ะกูคิดอะไรอยู่
โอ้คิดอะไรอยู่อ่ะ
เออ
จะไม่อ่าน patch ไม่อ่านตัวเลขปรับเป็นภาษาไทยยังอะเพื่อน ฮันเตอร์
Let's get this
เอาใครมั่ว
The first of you has died.
This only happens when you're around.
Axe will whittle them. Axe is blunted.
ปล่อยเขาเลนก็แสบๆหน่อยอะ เอาถึงตายเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย เอาถึงตายดิ
I'll burn your body to ashes.
ขอวับกับเรนแบบคมๆ โอ้ยลืมขายแทงโก้ก่อน ขายทันอยู่
Straight as an arrow.
โอ้ยแย่งคลิปเราด้วย เหมือนจะแบกอ่ะ เอาจริงนะ เอาแย่งอยากแย่งแย่งแย่งไปแย่งแย่งไป
Six denied.
ใครไวใครได้อะของแบบนี้นะ
โอเคจัดไป
โอเคด้วย ถามจริง โคตรคอนเทนต์นะทุกคน ไล่มัน
Yes.
ปึ๊บ โอ้ไวเบิร์นกลาง นึกว่าเทมป้ากลาง
Where to?
The woods will always want the dead.
เกมนี้หนักน่าดูเลยครับทุกคน เลนล่างเขา ได้ไปเยอะเลย
Straight as an arrow.
โอ้แต่ผมเวลมันก็ไม่เยอะไม่น้อยนะอุ้ยลืมบอกทองว่าจะต้องไปเก็บไปนาทีที่7อะทอง
An arrow true.
เอาเดี๋ยวทองเอาเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยวดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ ห้าวเหรอได้ข่าวว่าห้าวเดินวิ่งไป
This one walks towards the dark.
วิ่งไปได้ข่าวว่าห้าวได้ข่าวว่าห้าว พี่แอ๊กนา
Oi, you might want to do something about that.
Certainly. None quicker.
ฝั่งนู้น teamfight เขา skill ใหญ่มากนะ เราไม่รู้ว่าจะลอบเข้าไปฆ่าเขาได้หรือเปล่า
Better to run than curse the road.
โยนไฟได้ปะโยนไฟได้ปะโอ้
The march to death wanders our wood.
Swarms
เอ้ยเคิร์ดใจเย็นเพื่อนใจเย็นเบาได้เบาเพื่อน
Straight as an arrow.
ชิวๆครับเดี๋ยวเราตบเก็บตกดราก้อนตัวนี้ครับ ไฟ
Yes.
ทอร์นาโด
None quicker.
Look your middle tower! Are you seeing that?
This one walks towards the dark.
โอ้เคิร์ดสวยครับไม่ เป็นไรโอ้อย่าตีผมอย่าตีผม โอ้โห
When berries die,
โอ้ขอบคุณมากจริง
Under attack. Light my way.
this one walks towards the dark.
โอ้โห เริ่มหลอนละ เขาได้มือฟาร์มไปเล่นคนเดียวอีกแล้วครับอัดคลิปทีไรมัน
เอายัง
Look your middle tower!
ให้
เอา
Are you
ไปบอก
อะไรนะ
seeing that?
จะให้ไปไหนบอกได้เลย
เดินตามเพื่อนเราไม่มีเวลาที่จะพูดขนาดนั้นวะ แค่เล่นเราก็ เกมที่แล้วที่ชนะได้เพราะกูตั้งใจเล่นแล้วกูเงียบไม่สนใจมึงนะเว้ย คือถ้าจะอัดคลิปนี้อัดคลิปเป็นรอบที่3ที่เราทำคลิปอันนี้นะ ยังให้โอกาสเล่นอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่คิดที่จะนี่ก็เราก็เงียบๆเหมือนเดิมได้มันก็ชนะได้เราแบกได้จริงๆแต่ ถ้าไม่ต้องการ
Yes.
การสื่อสารก็ได้อยู่มันต้องมองแมปอะทองก็มีแมปอยู่ฝั่งของทองเอง
I swear it. Certainly.
เอาขึ้น
มาละวิ่งอยู่
Point the way.
เออเอาตังค์ให้ตังค์ให้
I give the gift.
ตังค์ให้ตังค์
Yes.
ถอยได้ปะ
เฮ้ย โอ้ยเนี่ย
Better to run than curse the
ไม่
The story
road.
ไม่รู้จักจังหวะถอยจังหวะเข้าเห็นเรายืนอยู่ทองก็เข้าไปเนี่ยแหละครับความแตกต่างระหว่างแรง
None quicker.
ไปดีกว่า ทางที่เราคิดตั้งแต่ที่แรกถูกต้องแล้วเล่นแบบเงียบ
Straight as an arrow.
ๆถูกจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะ control มันเหมือนเราเล่น
My just reward.
Ragnarok สองจอมันไม่ไหวอ่ะมันคือ Dota ไม่ใช่ Ragnarok อ่ะ
Goes my bones.
ทั้ง heal ด้วยทั้งลากด้วยอะไรเงี้ยไม่ไหว
Yes.
ได้ ยังไม่ยอมรับเลย15โอ้โห
แก้ตัวใหม่ครับเกม2มาแล้วครับก่อนจะไปรับชมเกม2กันฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ไป ตีไก่ อย่างปั่นนะ <coughs> ได้แค่เลนนะตัวนี้ผมเล่นนะ พลาดนะ
Yeah. It's up. All's well.
โอ้ชิบหายแล้ว
The doctor is
โอ้ยชิบหายแล้ว เลนล่างมันยืนเลนชนะมันมาแก๊งช่วยกลางอะดิ2 ต่อ 1ก็ไม่ไหวอะดิครับ
Look at your middle tower! Are you seeing that?
อีกเชียบายบายครับ
Mega kill!
เกม
Your top tower is under attack!
ตายแล้ว
Monster kill!
Oh my god.
โอ้ my friend
Here I come. It's up. Go.
โอ้
No fuss.
ก็มาดิก็ มาดิ
Look at your middle tower! Are you seeing that?
Wait for it. Wait for it. By my bow.
Killing spree!
ได้กินแต่หมูอ่ะ ส่วนแม่งได้กินเนื้อคน
Honestly.
อุ้ยโอ้ใส่โล่พอดีตกใจ
Only death satisfies.
ไฟเผา ไม่มีของอะไรเลยครับ 16 นาทีก็พอกับเขาแหละ
All's well.
เขายังมีมือฟาร์มมีรองเท้าเราไม่มีของอะไรเลยโดนกดยับครับ
With vim and vigor.
ไม่ได้ฟาร์มด้วยไม่ได้เล่นด้วยถอดใจไปแล้ว เพื่อนๆคิดว่าไงว่าเล่นด้วยกัน4เกมล่าสุดเนี่ย3เกมนี่ไม่ใช่4
Help me.
3เกมเนี่ย เขาเอาของเหมือนเดิมทุกเกมทุกเพื่อนๆ นี่เกมนี้ชนะนะเกมนี้ชนะนะ
Look, your middle tower. Are you seeing that?
ดูของ นี่ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ มือเทพเจ้า
Very fine.
Are you seeing what I'm seeing?
อย่าไปแล้วไปแล้ว
Yeah. Godlike. Look at it go. Very fine. Oh yeah.
Right, come on, your middle tower is under attack.
Pride.
เฮ้ยอะไรเนี่ย
With vim and vigor. Casket, I'm under attack.
นี่ไง
โอ้โหเต็มหลอด
Forward.
โอ้ยไอ้สัส
LT, LT, go, go.
Right, come on, your middle tower is under attack.
Hale and hearty.
อย่า สุดพลังแล้วทุกคน
That was a close one.
โอ้
หมดก๊อกหมดก๊อก
เพิ่งจะรู้สึกว่าจะสนุกตอนนาทีที่ 19 Dota 2
Fortified, I see.
เอารอได้หนึ่ง
Here I come.
ตันสวย
Wow.
แบ็คนี่อย่างงี้
I'm not ready. Invisibility.
I connect bottom I connect bottom buff ให้เพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราตีได้อยู่
Here I come.
Go what?
I'll take that.
เพื่อนไม่
Oh yeah.
พามันตัวเนี้ย
Look at it go. Here I
The enemy's bottom tower is falling.
หมู
Look at it go.
โอ้มันมีเสียงแล้ว
Feeling good, man.
โอเค
Back, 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 back.
เต็มบอกเลยแตกโยนกลับมากลับมากลับมาตรงเสาเอาเสา หมดแล้วอีกทีอย่างแบกมา
Here I come. It was a mercy killing.
Let's go
เมื่อกี้ถ้าทองอยู่ตรงเสาเรานะไม่ไหลไปนะพยายามดูเสาจากเสาเราไม่รู้มันเล็กอะมองเห็นหรือเปล่า
อ่าฮะ
เออถ้าอยู่ตรงเสามันก็จะยิงได้ไงอย่าหลุดนอกแนวเสาเรา
A twisted path.
อยู่ดีก็เกิดคอนเทนต์ขึ้นนะทุกคน
Casket.
ไม่หรอกเพื่อนเรา buyback มา
Yes.
That sting.
ตัน มันตัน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 มัน
Go for my graveside mark.
Top barracks have fallen. Right, come on, your middle tower is under attack.
นี่อะไรแล้ว
Ah, that's the chance.
เล่นได้แต่อีกแล้วตอนนี้
Forward. No. It's not time.
Your middle tower.
ไปปั๊บ
Gasky.
เต้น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 แตกไหมกู
Two.
ไม่มีใครแตกเลย
All's well. Your bones will make a fine powder. It's not time yet.
อ๋อคือของให้ อ๋อเอเธอร์เลนเหรอ อยู่ที่เลนนะเพื่อนก็
อืม
ต้นเกมมันสำคัญเพื่อนเหมือนเด็กแรกเกิดอ่ะต้องกินอาหารดีๆนมแม่อะไรเงี้ย เลี้ยงด้วยดูดนิ้วโป้งตีนก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อน